네 맘 향해 슛 하고 던졌는데 Oh my god 화살은 내게 feel.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาอัดคลิปอีกแล้ว วันนี้จะมา Unboxing แกะพัสดุติ่งของวง แทนแทน WANNA ONE นะคะ ช่วงนี้เราชอบมากๆ มากๆเลย ต้องซื้อบั้มอุดหนุนด้วยเท่านั้น <laughs> พอดี น้องที่รู้จักน้องที่สนิทในทวิตเราเขาก็ชอบองเนียนองนีแอลเขารีผ่านหน้าทำไมทุกวันเลย แล้วพอดีวันนั้นว่างๆ อยากหาจอยอ่านก็เราก็เลยไปขอให้น้องแนะนำเรื่องมา สรุปก็ <laughs> เป็นอย่างนี้ค่ะ <laughs> ชอบมาก ชอบแอนเนี่ยชอบน้องแดน พี่ชอบชอบพี่ซองอูด้วย องเนียนองเนียนองเนียว <laughs> เบิ้ลเหวอพอแล้ว โอเค เข้าการรีวิวสักที นั่นแหละค่ะ <laughs> เราซื้อมาทั้งสองเวอร์เลย แต่นี่ เวอร์เดย์เราซื้อจากร้านพีที่พี่สาวเราสั่งประจำนะ กับอีกเวอร์เราซื้อจาก G Market เป็นครั้งแรกเลยที่เราสั่ง G Market ที่เราสีที่เราสั่ง G Market <laughs> ขอโทษที เราสั่ง G Market แล้วของเพิ่งมาวันนี้เลย ก็สั่งง่ายมากเลย G Market ไม่เสียภาษีด้วยของต่อไปคงได้สั่งบ่อยๆ แล้วด้วยความที่เราสั่งร้านพี่คนไทย เวอร์เดย์ก็มาก่อน ซึ่งเราก็แกะไปแล้วด้วย เราไม่ไหวไม่อยากไม่เราไม่ไหวเราถ่ายพร้อมกันไม่ไหวแล้วก็เลยแกะเวอร์เดย์ก่อนนะคะ ก็รู้การไปแล้วด้วย ก็เดี๋ยวมา มาแกะของเวอร์ไนท์กันนะ <laughs> เริ่มเลย เราก็ไปดูวิธีสั่งทางเน็ตนะคะ ทาง YouTube แหละ เห็นคนอัพเยอะแยะ ก็เข้าใจง่ายมากเลย แล้วก็เข้าใจง่าย ตัดบัตรง่าย สั่งง่ายรวดเร็ว ได้แล้วโอ้ยตื่นเต้น ถ้าเสียงรบกวนเข้ากล้องขอโทษด้วยค่ะ เสียงมันดังตอนนี้ตอนกลางวัน แน่ ได้มาแล้ว เวอร์เดย์ เดี๋ยวมาดูเวอร์เดย์ก่อนนะ เพราะเราแกะดูบ้างแล้ว ก็รุนการ์ดไปแล้ว ไม่ได้แดนกับองค์เลย ไม่เป็นไร <laughs> ได้อันนี้ทาโซ่นะคะ ได้เดี่ยวได้ของ Minhyun อันนี้รูปรวมนะ ทาโซ่รวม อันนี้เขาเรียกว่า mirror card ใช่ไหม ได้ Jaehwan ประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็การ์ดได้ของน้อง Kuanlin ตื่นเต้น มาดูวันไหนกันแดนกับองค์มาไหมคะ ลุ้นเลยนะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก โอ้ อาโซ่ได้ของพี่ Jisung นะคะ โอ้ อันนี้มิลเลอร์การ์ดได้ของ Minhyun เหมือนกัน ใครเนี่ย ทาทาดาทาทา พี่ก็เพิ่งรู้ <laughs> น้อง Kuanlin อยากพี่เมย์เหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็หล่อ งั้นเดี๋ยวมารีวิว รูปด้านในเลยนะ อู้ไม่ได้แดงกับองค์เลยไม่เป็นไร นี่นะคะนี่คือ ซีดีนะของเวอร์เดย์ นี่ก็ เนื้อเพลง ประมาณนี้ มาดูรูปข้างในกัน งานดีมากๆทุกคนหล่อหมดเลย โอ้ยกรี๊ด ไอแดนน้องแดนชอบมากน่ารักหล่อเฟี้ยวเฟี้ยว พี่ Sungwoon ก็หล่อ เฮ้ย <laughs> แต่จริงๆเพื่อนทางทวิตเราก็ ชอบกันวันวันกันเยอะเลยค่ะ นั่นแหละแล้วก็ ทุกคนก็ผ่าน หน้าไทม์ไลน์บ่อยมากก็รู้จักทุกคน กันดีอยู่แล้วถึงจะเพิ่งมาติ่งนะคะ อืม อืม หมดแล้ว มาดูของเวอร์ดีต่อ ยังไม่เคย ยังไม่ได้ดูด้านในเลยอ่ะ นี่ปกหนา โอ้ย หลุด สีดีนะคะ เวอร์ไนท์สีดำ นี่ก็ เนื้อเพลง เหมือนกันประมาณนี้ <laughs> อืมน้อง Jinyoung หล่อมาก Kuanlin อืมน่ารัก โอ้โห อืม อ่ะ เออ เปรี้ยวสุดๆ อืม เนี่ย ถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะตามเก็บซื้อบั้มเก่าเลย ชอบชอบมากมาก โอ้ หมดแล้ว เดี๋ยวให้ดูโปสเตอร์นะคะ อันนี้โปสเตอร์เวอร์เดย์ เห็นกันไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะคะทุกคนโปสเตอร์อันนี้ของเวอร์เดย์เป็นแนวนอน และวันนี้โปสเตอร์ของเวอร์ไนท์เป็นแนวตั้ง ให้ดูชัดๆกันเลย หล่อมาก หล่อมากดีงามงานดี ก็ ขอจบการรีวิว อัลบั้ม WANNA ONE เพียงเท่านี้นะคะไปแล้ว
네 맘 향해 슛 하고 던졌는데 Oh my god 화살은 내게 퓨 하고 다시 날아와 날 괴롭히네. No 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 no.
뭔데? What? 나를 미치게 해. 나를 미치게 해.